วันนี้แก้ง่วงนะคะเนาะ เราจะยำนะคะ ลูกตะลิงปิงค่ะ วันนี้ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเนาะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ อย่าบังสิลูกอย่าบัง ตาลทรายแดงแล้วก็ คุณชูนะคะลงไป นะคะเดี๋ยวแม่ทำเองลูกแป๊บ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะทุกคน
อร่อยอร่อย
อืมใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ตัดด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ทุกคนเอาเปิดให้แม่สิ
โอเค
อืม เปิดน้ำปลาร้าโอเค ใส่น้ำปลาร้าโจกลงไปเลยนะคะ อืม ไม่ต้องปิดเลยเดี๋ยวก่อนนะลูก คนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะอุ้ยวันนี้อยากกินค่ะ
ปิดเลยดีกว่า
ไม่ได้กินนานแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วตัดข้าวคั่วลงไปนะคะ
แกง่วงเหรอ
ก้อยตะลิงปิงอย่าบังไฟลูก อืม ก้อยตะลิงปิงนะคะ อยากกินเนาะค่ะเนาะไม่ได้กินนานแล้ว ตัดด้วยถั่วลิสงคั่วนะคะ ทุกคนอ่าลงไปเลยนะคะเนาะ อืมถั่วลิสงคั่วนะคะ ยำลูกตะลิงปิงค่ะ หรือว่าก้อยลูกตะลิงปิงนะเรียกไม่เหมือนกันนะคะเนาะแต่เราบอกว่าก้อยลูกตะลิงปิงเพราะต้องตัดข้าวคั่วนะคะ อืม สีสันน่ารับประทานค่ะทุกคน อ่ะชิมสักหน่อย อืม อืม คราวนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าลงอีกค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยพอเนาะค่ะเนาะ อืม น้ำปลาร้าค่ะ สลิงปิงนะคะเนาะ สดเลยนะคะงานนี้อร่อยค่ะ ต้องชิมนะคะ อืม อืม น้ำปลาร้านงๆเลยค่ะ อืม ใส่ข้าวคั่วลงไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ อืม รสชาติไม่ต้องห่วงนะคะ ความอร่อยมาเต็มค่ะ อืม ก้อยลูกตะลิงปิงแต่วันนี้เราใส่น้ำปลาร้าหนงๆนะคะเนาะ แซ่บค่ะ อืมจัดจานเลยเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตักค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะนัวๆลงไปเลยนะคะเนาะ ล้นจานเลยค่ะทุกคน ยำตะลิงปิงแต่วันนี้ใส่น้ำปลาร้าหน่งนะคะสีเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะแต่อร่อยค่ะ ซดน้ำเลยนะคะเนาะ <laughs> แซ่บค่ะ ลูกตะลิงปิง ใส่น้ำปลาร้า ลอยน้ำปลาร้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะขอบคุณมากๆนะคะ อืม